สวัสดีคนก็วันนี้จะมาสอนวิธีการได้รับของใน World Defense ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Double Spooker นะครับถามว่าคืออะไรครับ มันจะเป็นอันนี้ครับนี่เลย นี่จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่อยู่ใน อ่านกินออกช่างมันคืออุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็วิธีการที่คุณได้รับมันครับ คุณต้อง มี mission ของมันนะครับ เช่นเนี่ยตอนนี้ผมมาเจอแล้วเนี่ยคือ Miner Mission ครับ คือคุณต้องทำ quest ของมันนะครับ นี่ครับเนี่ยก็มีนะครับ คุณก็ทำได้สองคุณก็ทำ quest วิธีการที่คุณได้มาเนี่ย คุณจะต้องทำ quest ของไอเนี้ยของ Miner อย่างน้อย3รอบครับ คุณจะได้รับมาทันทีเลย วิธีการที่คุณจะเล่นได้อะ คุณต้องเข้ามาครับ แล้วคุณก็เลือกไปมีเนียบ อย่างเมื่อกี้ก็มันของผมเป็นเบอร์เล่นซ้ำใช่ไหมครับ ก็เล่นกดเล่นไป แนะนำว่าถ้าคนเดียวไม่ไหวก็มีตี้ไปก็ได้นะ ไม่ได้ว่าเลย ถ้ามีตี้ไปก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับลดเสียงแป๊บ แล้วผมอ่ะจะไปรีวิว Double Spooker เลยโดยที่ไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เอาละครับเราอยู่ใน ด่านทะเลทราย เหมือนเดิม <laughs> นะครับ ก็ไม่รู้จะเอาด่านไหนดีแล้วก็เรียก Sandbox ไปเลย Double Spooker จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีตัวหลายตัวเลือก มันถามว่ามันคือตัวอะไร มันก็คือตัวที่เราเข้าไปเล่นใน เกมเนี่ยนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวในเกมที่มาเป็นพวกกับฝ่ายแล้วครับ นี่ครับ ก็ต้อง เลือกตัวมานะครับ เช่น แทงแล้วกัน เนี่ยเวลาคุณมีตังค์ใช่ไหมครับ นี่ครับจะเป็นตัวแรกครับ ก็คือไอ อะไรว่าไอฟักทองระเบิดได้ครับ เวลามันตายเนี่ย ถ้ามันไม่ตายครับมันจะไม่ระเบิดครับ มัน จะตีได้จนกว่ามันจะตายครับ เนี่ย มันจะตีไปครับ แล้วพอมันตายใช่ไหมครับ มันจะระเบิดตู้ม ไม่เห็นเอฟเฟกต์เลย เอาใหม่ มาดูอีกทีนะครับ stat ตัวนี้ผมว่ามันถือว่าใช้ได้ ค่อนข้างดีเลย เอ้า ตายแล้วเหรอ เอาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเวลามันตายไม่ใช่ระเบิดตุ้มตัวเองนะครับ ทิ้งนอนครับนี่ครับเนี่ยมันจะระเบิดแบบนี้เลย ต่อไป Bucket Dead Bucket Dead นี่คือตัวนี้เอาไว้แทงโดยเฉพาะเลยครับ เพราะว่า มันมีหมวกครับ หมวกมันสามารถกัน damage ประมาณ7ครั้งนะครับ แล้วก็เวลามันตายไหมครับ มันจะมีเกิดใหม่อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ้ยพี่ชายใหญ่ ปะทะน้องชายเล็กนะครับ11ปะทะ1นี่ครับมันเรียกกัน damage ได้7ครั้งจะไม่เชิงกัน damage หรอกคือการโจมตีได้7ครั้งคือเวลาตายมันก็จะเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ต่อไป Mad Gunner ใช่ไหมวะ อ้าวไม่ใช่ Mud Gunner นี่วะ Mud Gunner คือตัวยิงนะครับเป็นตัวแบบ ตัวนี้มันสามารถยิงตัวบินได้นะครับ ก็เป็นตัว damage แต่ว่าไม่แนะนำให้มายืนเดี่ยวนี้นะครับ ก็มันสู้ไม่ได้ค่อยได้หรอกต่อไปก็คือ Pumpkin Warrior อันนี้ตัวนี้ก็ถือว่าโหดนะมันตีแบบ AOE ตีรวม และ damage มันก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับ ผมจะลอง spawn นี่มานะ ผมจะลอง spawn บอสมา นี่ครับแล้วก็ส่งมันไปตีครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีการโจมตีนะครับ แล้วเกาะมันสามารถกันบอสอยู่ได้เช่น ต่อไป ผี ไม่รู้อ่านยังไงนะเรียกผีแม่ง คือผีเนี่ย ผี เวลาผีมันจะไม่โดนโจมตีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นศัตรูมันเปิดตาแบบมองเห็นตัวล่องหนนั้นมันจะโดนโจมตีดีนะครับ ถามว่าไอ้ที่มันปล่อยขาวเนี่ยถ้าสมมติมีมาออกมาหลายๆตัวใช่ไหมครับมันก็จะ stack กันแบบนั้นก็ ไอ้ลูกบอลขาวมันจะไล่ตี stack ไปแบบสมมติมีตัวนี้เนี่ยแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเสกมาเยอะ ถ้า TOE มันก็ตายอยู่นะผีอ่ะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบนี้ ตามตีครับนั่นคือจะ stack กันแบบนี้แหละครับ แล้ววันนี้มันเดินมาพร้อมกันเลยฮะเนี่ยมัน stack กันแบบนี้ครับมันจะวนไปวนมาแบบนี้ครับจนกว่า วันมันจะมีที่ไปเองนะครับ ต่อไป เยอะ ต่อไป Rotten ก็คือไอ เน่าแมนนะครับ Rotten นี่ผมว่าค่อนข้างที่จะโหดเลย Rotten เวลามันโดนโจมตีนะครับมันก็จะปล่อย ปรสิตออกมาครับปล่อยปรสิตมาจากร่างกายก็มาดูดอะ ดูดจริงๆเลยเนี่ยมันจะปล่อยปรสิตมาครับ นี่แต่ว่าปรสิตมันก็ดูดแรงนะ แรงก็แย่แล้วดูดทีละหนึ่งแต่ว่ามันล่อได้ครับไว้ล่อได้ ไม่แน่ใจนี่ครับตายแล้วก็ยังเกิดมาใหม่ได้ ดีกี่ชีวิตไม่รู้จำไม่ได้ ถือว่าถามว่าคุ้มไหม ก็ถือว่าดีอยู่ระดับหนึ่งครับ ต่อไป ตัวปล่อยพิษครับคือมันยิงพิษออกไปครับ จะเชิงยิงพิษไม่ได้คือปาพิษอะ เนี่ยมันจะติดพิษครับแล้วก็เสียเลือด ตัวนี้มีอะไรมากครับนอกจากการโจมตีเป็นการพิษครับ สำหรับผมเอาไว้ใช้ตอนนั้นอยู่รวมไม่ก็ตีตัวกะต่อไปคือ Pumpkin King นะครับเอ้ย Pumpkin Knight ตัวนี้ ถือว่า ถ้าที่ผมเห็นมาถือว่าค่อนข้างดีครับเวลามันตีแล้วมันจะไม่ติดสถานะเลือดไหลครับ นี่ก็เป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีต่อไป Mega ก็คือตัวพิษแบบใหญ่กว่าเดิมก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมต่อไป Mudspitter ก็คือคล้ายๆ Speedster ครับ skill ใช้ มันก็เป็นแบบนี้เลยครับเหมือน Speedster เลยครับ แค่ช้ากว่านิดหน่อยต่อไป มัดดี้ มีนาซี่ ก็ธรรมดาครับก็เป็น ตัวบอส ที่เราเห็นบ่อยๆใน เวอร์ชันซ้ำนะครับต่อไปก็คือมาเบลครับมาเบลตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโหด ไม่เชื่อคุณต้องลองดูนะครับเนี่ยมาเบล นี่ครับเวลามัน ไม่เรียกว่าโหดก็โหดได้นะมัน solo boss ได้อยู่ เออใช่ solo boss ได้ครับแต่ว่าไม่สามารถ solo boss แบบแรงๆกับโค้ดเฮดได้นะไม่ไหว นี่คือ solo boss แบบนี้ได้อยู่ ผมว่าผมให้กลางๆไม่โหดมาก ต่อไป คือตัวปืนกลครับ ปืนกลอ่ะคุณจะเห็น ability ไม่ใช่ไหมครับ ability ของมันก็คือการ boost พลังครับสมมติคุณวางตัวใช่ครับคุณวางตัวไว้ครับแล้วพอมันกดอ่ะ ตัวมันจะ boost ความเร็วแต่ว่ามันจะให้ damage ไอตัวที่มันอยู่ในวงอ่ะแรงขึ้นนะครับ ถามว่าแรงขึ้นไหมผมพูดตรงๆมันโคตรแรงขึ้นนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับต่อไปก็จะเป็นยมทูตครับ ยมทูตนี่ก็ ปล่อยพลังตีตัวแอร์ได้ครับตีตัวบินได้แล้วก็ปล่อยลูกน้องได้ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียว แต่นี้ยังไม่ปล่อย ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไม ได้หรือเปล่านี่ครับปล่อยลูกน้องมาแล้ว ก็จะมีไอตัวที่มันเป็นฟักทอง3ตัวแล้วก็เป็นซอมบี้ที่มันตายแล้วเกิดใหม่ได้ ต่อไป คิมโซนิก ตัวนี้ ถือว่าโหด ไม่ได้แย่มาก ถามว่าโหดไหมก็ถือว่าค่อนข้างโหดเลยนะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ ตีแล้วมันก็ได้เลือดคืนแล้วมั้งต่อไปนี่ครับ นี่ครับตัว secret เลยครับตัวนี้ secret เลย เยี่ยผมก็ชอบตัวเนี้ย โหดมากเลยนะแบบตัวเนี้ยมันเสกลูกน้องได้ก็ปล่อยแบบตี พลังมันนะคุณดูดิ โคตรชอบเลยครับเมื่อก่อนมันราคาประมาณ60,000ครับแต่ตอนนี้เขาก็ปรับมา70,000ครับเพราะว่า ด้วยความที่มันโหดเกินครับ นี่ครับแล้วปล่อยระเบิดมันทีละ100เลยก็ไม่มีอะไรละต่อไปก็จะเป็น Headless Horror ตัวนี้ โคตรโหดผมบอกเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นใส่เดียวบอสได้นะมันทำไม่ได้หรอก แล้วก็ตัว secret ตัวเมื่อกี้มันจะปล่อยตัวระเบิดแล้วก็เป็นอัศวินมา ก็มีแค่นี้ครับ นี่ครับตัวนี้จริงๆนะ ผมจะลองเอานั่นมา Paladin มา Paladin ดูว่าโซโล่ได้ไหม ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ใช่ครับก็ Paladin โซโล่ Paladin ไหวแต่ถ้าสมมติแบบ มาสี่ตัวอย่างเงี้ยแบบ ก็ไม่ค่อยไหวนะ เพราะมันตีเอก็จริงนะครับแต่ว่าถ้ามันลุมอย่างนี้มันก็ตาย เอาไป ก็คือมัดเฮดนะครับก็คือโคนที่จะเป็นโคนนะครับ ถามว่าโหดไหม ก็ถือว่าโหดอยู่ระดับหนึ่ง ตามตรงพี่แกโหดเลยแหละ โคนเฮดทุกตัวแม่งโหดหมดเลยครับ แล้วก็ต้องรอพี่แกเดินสักแป๊บหนึ่งนะนี่ครับเพราะว่าอยู่ในวงหลักพี่แกจะปล่อยพลังแบบ เอ้ยเสียงดังเสียงดัง พี่แกจะปล่อยพลังแบบนั้นแหละครับแบบเหมือนต้นฉบับเลยครับพลังเหมือนต้นฉบับ พี่แกทำแบบนั้นครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่ต่างอะไรจากต้นฉบับมากเลยครับ นี่ครับเหมือนเดิม มันปล่อยลูกน้องได้ใช่ครับ เสียงดังมากเลย คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ใช่ครับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก นี่ครับเวลาพี่แกเลือดหายไปเหลือก็ต่อยเดียวพี่แกจะ คำรามก็เสกน้องมาครับ ซึ่งน้องก็ไม่ได้โหดเวอร์วังอะไรมากครับ พี่แกตี AOE ครับพี่แกค่อนข้างตีแรงครับ ก็ คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ ก็คือเอามาลงเฉยๆ ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับหรืออยากได้ให้ผมรีวิวอย่างอื่นนะครับแบบสอนหาวิธีหาของอะไรต่างๆในเบอร์ไทยเซนก็ request มาได้นะครับใน YouTube เดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับ